ท่นานสาธาชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาคุยกันถึงเขตเขาสวรรค์ชั้นดาวดิง กวามจริงการบันทึกวันนี้เป็นการบันทึกวันที่20ธันวาคม2 5 3 1อแต่ว่ารายการที่พูดเป็นรายการของวันที่28ธันวาคมขอโทษเป็นรายการของวันที่18ธันวาคม2อง1สเพราะภาพนิมิตที่เห็นเห็นเมื่อวันที่18บธันวาคม ก็ปรากฏขอทบทวนนิดหนึ่งว่ามีนางฟ้ากลุ่มหนึ่งที่นิมิตอาตมานิมิตไปว่าไปสำนักของท่านปัญญสิกขาที่ประบุไปตา,ตามคำแนะนำของท่านานายบัญชีใหญ่เมืองนรกซึ่งเด้มบอกว่าพระที่สวยที่ตายมาแล้วไม่มีใน,นบัญชีนรก ถ้าต้องการอยากจะทราบจริงๆว่าอยู่ที่ไหนให้ไปถามปัญญสิกาเทพบทุตรซึ่งเป็นเลขานุก,การและนายบัญชีของสวรรค์ชั้นดาวดึงตามนิมิตนั้นพอพูดจบภาพก็ลอยปึ๊บเบียวมันก็ถึงในเมื่อถึงแล้วก็ถามท่านใน ปัญญสิขาเทพประบุตว่าเวลานี้คนเชื่อสวัยที่เป็นพระตายมาเมื่อวันที่12ธันวาคม2531มีในบัญชีสวรรค์ไหมท่านก็ชี้ให้ดูเทพบระบุตรองค์หนึ่งว่าคนเชื่อสวัยคือเทพบรุตรองค์นี้ตามนิมิตเป็นอย่างนี้ในบรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่านิมิตเป็นภาพที่ปรายกฏกันในขณะที่จิตเป็นสมาธิเป็นภาพที่ไม่สามารถจะบังคับได้ในเมื่อบังคับไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามสภาพนิมิตจะเป็นยังไงก็ว่าตามนิมิตจะผิดหรือจะถูกก็เป็นเรื่องของนิมิต ต่อมาก็มาพบนางฟ้าชุดหนึ่งาปคนด้วยกันเธอมีรูปร่างหน้าตาสะสวยแต่้ว่านางฟ้าไปคนนี้มีลักษณะแปลกจุดหนึ่งนั่นคือเบื้องหลังออกไปมีภาพนางยักษินีตัวใหญ่มาก <c oughs> ลอยเบื้องหลังเทียนได้ถามท่านปัญจสิกขาที่ประบุติว่า บนสวรรค์ชั้นดาวดึงตามที่เคยมาแล้วไม่ปรากฏภาพอย่างนี้อยากจะถามว่าภาพประเภทนี้มีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นประจำหรือท่านปัญจสิกขาที่ประวุก็บอกว่าไม่มีเป็นประจำและไม่เคยมีมาก่อน <c oughs> ภาพอย่างนี้ที่ปรากฏก็ปรากฏเฉพาะเมื่อท่านขึ้นมา แล้วก็หญิงพวกนี้มานั่งภาพเกิดข้างหลังนี่สนแสดงว่าหญิงไปคนนี้เวลานี้เป็นนางฟ้าคือเป็นนางฟ้าของชั้นดาวดิงบ้างเป็นนางฟ้าของชั้นยามาบ้างแต่ว่าทุกคนมีบาปอยู่เบื้องหลังนั่นก็หมายความว่านรยะตน้นทำบุญบ้างทำบาปบ้าง บาปก็มีกําลังดีพอสมควรแต่ถ้าว่าเวลาใกล้จะตายทำบุญจิตยอมรับนับถือสิ่งที่เป็นกุศลในขณะจะตายบุญก็พามาสวรรค์ก่อนฉะนั้นภาพที่ปรากฏคึ้นี้จดแสดงออกว่าเขาบอกว่าหญิงทั้งแปดคนนี้ยังมีบาปคอยอยู่เบื้องหลัง ถ้าจติจากนาำฟ้ามาไรไม่บำเพ็ญกุศลต่อบาปก,ก็จะดึงลงอบายภูมิมทันทีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดไว้ด้วยรวบรวมกำลังใจไว้เพื่อความดีวันนี้ก็อยากขอคุยรายการข่อที่สิบแปดธันวาคมต่อไปอยังเหลืออยู่ ในขณะที่คุยกับนางนางฟ้าปูทะเลเสร็จก็มีนางฟ้าคนที่สองเลื่อนเข้ามานางฟ้าปูทะเลถอยออกไปเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มคนนี้มองหน้าแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน <c oughs> ถามเธอว่าเคอเคยรู้จักฉันหรือเธอก็ตอบง่ายง่ายว่าตัวต่อตัว ไม่เคยรู้จักกันนั่นก็หมายความว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่ไม่เคยรู้จักกันแต่ถ้าว่าเคยเห็นภาพถ่ายตามหนังสือพิมพ์บ้างเคยดูโทรทัศน์พบที่เทศโทรทัศน์บ้างจำได้แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่เสมอคนก็พูดให้ฟังแต่เวลาที่จะไปหาจะไปคุยด้วยไม่มีเพราะมีธุระมาก ถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นไหนเธอก็ตอบว่าเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นดาวดึงก็ถามเธอว่าวิมานของเธอสวยไหมเธอก็ตอบว่าวิมานสวยสวยกว่าบ้านที่เป็นบ้านที่เมืองมนุษย์มากถามว่าบ้านที่เมืองมนุษย์ของเธอเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึก เธอก็ตอบว่าตอนแรกๆเดิมทีเดียวเป็นบ้านไม้ภายหลังเป็นบ้านตึกตึกสร้างเองไม่ได้เช่าเขาแต่ว่าเป็นตึกย่อมๆสามห้องนอนพออยู่ก็ระวังพ่อแม่และลูกเมื่อถามว่าเธอมีอาชีพอะไรเธอก็ตอบว่าเดิมทีเดียวเป็นคนทำปลา ขนปลาจากเรือตังเกลืมบอกบรรดาท่านพุทธบริษัทไปว่าเรื่องนี้ให้ชื่อว่านางฟ้าปลาทจะไม่ดีนะมันคนที่แล้วเป็นนางฟ้าปูทะเลคนนี้เป็นนางฟ้าปลาทูเธอก็บอกว่าตามปกติเธอเป็นลูกจ้างเขาขนปลาจากเรือตังเก แล้วก็แยกส่วนของปลาปลาที่เธอสนใจมากที่สุดก็คือปลาทูาเพราะเรือตังเกจะได้ปลาทูมามากถ้าวันไหนได้ปลาทูมามากเจ้าของทำการค้าเขาก็แบ่งให้มากวันไหนได้น้อยเขาก็แบ่งให้น้อยแต่ค่าจ้างแรงวันในงานมีอยู่ สำหรับปลานี่ก,ก็แจกั้คนงานเพื่อไปกินที่บ้านตามสมควรเธอก็บอกว่าชีวิตของเธอนอกจากค่าแรงงานก็ได้อาศัยปลาทูและปลาทะเลบางส่วนช่วยให้ทรงชีวิตได้นอกจากจะรับจ้าง,งเขาแล้วไม่ได้ปลามาต่อมาก็มาดมฤิว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายมีเงินน้อย แต่และว,วันนายจ้างก็เลี้ยงแต่ว่าอาหารบางส่วนอาจจะไม่เป็นที่พอใจของลูกจา้างเมอกินซ้ำๆจักๆก็มีการซื้อพิเศษกินกันในตอนบ่ายนอกเวลาที่เขาเลี้ยงเธอพยายามทำข้าวแกงและอาหารบางส่วนสิ่งใดที่คนงานชอบก็ทำสิ่งนั้น ทำแล้วให้ลูกสาวหาบไปขายเธอทำงานลักจักจ้างลูกสาวอยู่บ้านหาบเอาไปขายกระโดงความการขายขายอาหารหาบนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมากเป็นปัจจัยให้ก่อฐานะได้ดีวิธีขายของเธอคนหนึ่งตักข้าวให้มาก <c oughs> สองแกงหรือก,กับให้สมคนแก่ข้าวและกับรายการที่สามหนึ่งจานราคาถูกกว่าที่อื่นหนึ่งบาทข้าวของเธอก็ร้อนเสมอทงข้าวใส่หม้อไปแต่ว่าทำซึ้งไว้นึ่งนึ่งข้าวให้ร้อนแกงก็ทำเตานึ่งนึ่งให้ร้อน ทำอย่างนี้เป็นทุกพื้นที่ถูกใจของคนกินมากต่อมาเมื่อฝีมือเป็นที่ชอบใจของคนในโรงงานก็ขย,ยายงานออกไปตอนเช้าตรู่ก็จ้างคนสองสามคน <c oughs> มาช่วยหาและช่วยตักเอาไปขายที่ท่าเรือคนเรือเข้ามาจอด เริ่มมีมาจอดคนขึ้นลงมากตอนเช้าตู่คนหิวเธอไปขายที่นั่นก็ทำแบบนั้นขายราคาถูกหนึ่งบาทและข้าวก็มากแกงก็มากคนก็ชอบใจเป็นน้ำว่าเป็นเหตุให้เธอได้สตังมากกำไรน้อยก็จริงแต่คนคนจองมากถ้าเธอยังไม่ไปส่วนใหญ่เขาจะไม่ซื้อคนอื่นกิน จึงกว่าว่าถ้าวันไหนสายแล้วเธอไม่ไปจริงๆเขาจึงจะซื้อคนอื่นกินการค้าแบบนี้เป็นเหตุให้เธอเ,ธอเกิดความร่ำรวยเนี่ยก็ถามเธอว่าการขายแบบนั้นมันได้กำไรหรือไม่ขาดทุนหรือเธอก็บอกว่ากำไรจริงๆเกือบห้าสิบเกือบห้า <c> ส <oughs> ิบเปอซนต์เจนี่ว่าการขายข้าวแกงกำไรมาก แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้เสียค่าเช่าทีไม่ได้เสียค่าเช่าห้องเป็นบ้านของขตนเองก็มีกําไรตอนนี้ด้วยคนงานส่วนใหญ่ก็เป็นลูกจ้างคนงานเขา่าเพิ่มสามคนตอนเช้าขายที่ท่าเรือตอนบ่ายๆจะตอนหลังจากเที่ยงจากเที่ยงไปแล้วก็ขายตามโรงงานแยกกันขายเป็นเหตุนั้นได้สตังค์มาก ก็ถามเธอว่าเธอมาในกลุ่มของภาพนางยักษินีติดตามมาเธอมีบาปอะไรหรือเธอก็ตอบว่าถ้าถามเรื่องบาปจริงๆแล้วก็มีหลายอย่างอย่างการฆ่าสัตว์ก็เคยฆ่าปลาก็เคยฆ่ามดก็เคยฆ่ายุงก็เคยฆ่าฆ่าหลายอย่างแล้วฆ่าไม่หนักนัก แต่ถึงงั้นก็บาปสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดติดตามมาก็คือว่าจิตใจพอใจในปลาพอใจในปลาที่เจ้านายเขาได้มาจากเรือตังเกวันไหนถ้าเรือตังเกนนำปลามามากวันนั้นก็ดีใจวันไหนได้ปลามาน้อยก็ดีใจน้อยหน่อยก็ใจเสียไปนิดหนึ่ง ที่ดีใจมากเสียใจก็เพราะว่าถ้าวันไหนเขาได้ปลามากได้แบ่งมากวันไหนได้ปลาน้อยเขาเขาแจกให้น้อยการที่เ็าแจกปลาให้ไม่ต้องมีการลงทุนในการซื้อปลาก <c oughs> ็ถามเธอว่าการดีใจกับการไม่ดีใจในเมื่อเขาได้ปลามากปลาน้อยก็ไม่น่าจะเป็นบาปเธอก็ตอบว่ามันต้องบาป เพราะยินดีในการหามาได้ของเขานั่นคือหาล่าชีวิตของปลามาก็ถามว่ายินดีเฉยๆมันยาปได้ยังไงเธอก็แสนฉลาดพอถามเธอแล้วเธอก็ยิ้มเธอก็ตอบว่าเป่คุณเจ้าคงจะลืมไปว่าคนใดที่เขาทำบุญคนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา ย่อมได้อานิสงส์พิเศษคือพลอยได้บุญกับเขาด้วยถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้จาของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้ถ้าจะของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ตัวอย่างท่านก้าวดีเจ้านายคุณพระอนุรุตคือในที่สุด ลูกจ้างซึ่งถวายทานกับพระบัจเจีผพุทธเจ้าเจ้าเนายโมทนาในชาติสุดท้ายพระอนุรุตได้เป็นพระรหันต์เจ้านายที่เกิดมาเป็นลูกของเพื่อนก็เป็นพระรหันต์ด้วยอย่างนี้เพราะอาศัยปัตตานโมทนาใหม่ก็สำหรับฉันนี่โมทนากับเจ้านายเขาทุกวัน ยินดีทุกวันยินร้ายทุกวันยินร้ายก็ไม่ร้ายมากยินร้ายแต่เพียงว่าได้น้อยไปหน่อยวันนี้ได้ปลาไม่ถึงถังวันนี้ได้ปลาหนึ่งถังที่ก็แบ่งให้ท่านได้มากๆจริงๆเ็าให้ถึงถังความจริงเงินเดือนคนได้อาหารเขาก็เลี้ยงแถมก็ได้ปลาเป็นพิเศษก็ดีใจ <c oughs> ให้ตัวดีใจในการทําบาปของเขาก็เลยพลอยมีบาปด้วยมันดีใจทุกวัน <c oughs> รวมความบะโมทนากับเขาทุกวันบาปมันก็สั่งสมตัวเองแล้วบาปอย่างอื่นก็มีฉะนั้นบาปยังติดตามมาก็ถามเธอว่านอกเมื่อบาปมีอย่างนี้แล้วอยากจะทราบว่า้าสมัยที่มีชีวิตเป็นคนอยู่เธอทำบุญอะไรไว้ ธอก็ตอบว่าเรื่องบุญนี่ไป็เวลาทำยากก็มีโอกาสบ้างบางทีพระมาบินาบาตรในตลาดบางครั้งก็ได้ใส่บาตรบางครั้งก็ไม่ได้ใส่บาตรการใส่บาตรก็ใส่บาตรเป็นธรรมเนียมมากกว่าเห็นเพื่อนเขาใส่ก็ใส่ <c oughs> ที่จะมีความเลื่อมใสจริงๆก็ยาก <c oughs> เรียกว่าใส่ตามประเพณีตามเพื่อนเขาเมื่อเพื่อนเขาใส่เราไม่ใส่บาดเพื่อนเขาก็ว่าก็ใส่มาอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใส่ทุกวันถามเธอว่ามีเวลาฟังเทศไหมเธอเขตอบว่าไม่มีเวลาฟังเทศเวลาไม่ว่างขอดูภาพเดิม ภาพที่เป็นมนุษย์คุยกันในฐานะที่เป็นนางฟ้าเธอมันสวยมากไปตัวภาพเดิมของเธอก็เป็นหญิงที่มีอายุมากตายเวลา,ายุประมาณจะหกสิบปีเศษเนิดหน่อยตาผิวขาวร่างใหญ่ทักษะแบน <c oughs> ดูลีลาแล้วก็เป็นลูกจีนลูกจีนชัดชัด ถามเธอว่าเธอเป็นตึงหนังเกลียวคุณนั่งนั่นตึงหนังเกลียเขาเขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ถามว่าเธอเป็นลูกครึ่งพ่อแม่เป็นไทยพ่อเป็นเจ็กแม่เป็นไทยและพ่อเป็นเจ็กแม่เป็นเจ็กเธอก็ตอบว่าทั้งสองเจ็กคือพ่อเป็นเจ็กแล้วก็แม่เป็นจีนี่ก็หมายความว่าพ่อเป็นเจ็กคือผู้ชายเขาเรียกว่าเจ็ก ถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าจีน <c oughs> เธอก็พูดมีตลกตลก,ตลกทุกสิควันนางฟ้าคนนี้ใจดีพูดได้ยิ้มตลอดเวลานี่ดูทั้งภาพเดิมของเธอนะก็ถามว่าการที่เธอมาเกิดเป็นนางฟ้าเพราะอาศัยบุญอะไรสำคัญมากที่จะเป็นเทวดานางฟ้าแล้วเทวดาบนสวรรค์ชันดาวเทงได้มันยาก เธอก็ตอบว่าบุญสำคัญมีอยู่สองอย่างนั่นคือถวายสังฆทานเป็นปกติแต่คำว่าปกติไม่ได้ทำทุกวันแคะบริการในสองมีพระองค์หนึ่งท่านแนะนำให้นึกถึงท่านก็เลยสงสัยว่าท่านแนะนำให้นึกถึงท่านในลักษณะไหนถามต่อไปว่าขณะที่ไปหาพระเนี่ย ในระยะที่พระนึกถึงท่านเป็นระยะความเป็นสาวหรือเป็นวัยกลางคนหรือค่อนข้างแก่แต่ก็ตอบว่าในขณะที่ไปหาพระนี่อายุค่อนข้างแก่ตอนนี้ขายไม่ออกแล้วไม่มีใครต้องการถ้าจะขายแถมเงินให้เขาด้วยก็ไม่มีใครเขาเอาเพราะแก่เ่อถามว่าพระให้ให้นึกถึงท่านทําไมล่ะ ในเมื่อเธอไม่ใช่คนสาวเจ้าพระท่านคงไม่อยากจะแต่งงานด้วยเธอก็ยิ้มเธอถามว่าพระแต่งงานได้หรือก็ตอบว่าตามปกติของพระไปในงานแต่งงานได้คนเขาแต่งงานกันเขาะเชิญพระไปในงานแต่งงานแต่ว่าพระไม่ได้เป็นเจ้าบ่าวเธอก็ตอบว่าการที่ท่านนึกถึงมันเป็นอย่างนี้จะเล่าเบาๆให้ฟัง นักว่าต่อมาระยะที่เป็นคนแก่เวลาออกจากงานจัดปลาจัดให้ลูกไปทำแทนโตเธอก็มาจัดก,การควบคุมขายเข้าแกงหาบไม่ยอมตั้งร้านเพราะตั้งร้านมันต้องเสียภาษีมันต้องยุ่งยากมากต้องรอคนมาซื้อ ตอนนี้เธอก็จัดการเวนเศษที่ไหนบ้างที่เราจะขายไปประจำเวลาตอนเชา้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นที่นั่นก็หาที่ตั้งเตาตั้งเตาสําหรับอุ่นเป็นซึ่งสองซึ่งอุ่นข้าวเวลาอุ่นก็อุ่นสองทางให้มันร้อนตักซึ่งนี้เกือบจะหมดก็ข้าวใส่แล้วว่าตักซึ่งนี้ขายข้าวร้อนเสมอแกงก็ร้อนเสมอ แล้ตั้งหมอ้หมอน้ำลูกใหญ่ๆไว้สองสองเตาให้น้ำเดือดจานที่จะใส่ข้าวก่อนที่จะใส่อาหารให้แก่คนรับประทานต้มซะก่อนอยู่ในน้ำเดือดหยิบออกมาจากน้ำเดือบจ็สั่งอาหารใส่อาหารให้เขาเขาก็ไว้วางใจถามว่าตอนหลังนี่ลดราคาหนึ่งบาทหรือเปล่า แค่บอกการลดราคาหนึ่งบาททําได้ระยะแรกเมื่ตอนก,นกลางๆตอนหลังนี่เกิดอารมณ์เสียาจากคนอื่นเขาหาวหักหน้าเขาเกือบจะมีเรื่องหลายครั้งเลยไม่ลดหนึ่งบาทขายราคาเท่าเขาแต่ว่าข้าวมากกว่าเขาอีกประมาณ50%แกงก็ท่วมข้าวเรียกว่าโชคต้องทดลองก่อน ข้าวขนาดนี้ใช้แกงขนาดนี้พอไหมจานลงไปเห็นพอดีลองกินดูก่อนถ้าเท่านี้พอก็จัดอโศตนั้นระด,ดับนั้นการทําแบบนี้ลเป็นเหตุให้เธอฐานะดีขึ้นมีคนมัดประจํามากใน,นระยะนั้นก็ในเป็นขนาดที่มีเรื่องวุ่นวายมากๆมีคนเขาแกล้งแกล้งเข้าหาหักหน้าเขาก็พยายามหาหมอดู หมอดูมีที่ไหนไปที่นั่นถ้าหมอดูเป็นพระโดยมากนิยมหมอดูที่เป็นพระเพราะราคาไม่แพงจะให้เท่าไรท่านก็ไหวไม่ว่าจะไม่ถวายเลยทิ้งไม่ว่าก็เลยนิยมไปหาหมอดูทุกอาทิตย์ <c oughs> อาทิตย์หนึ่งไปหาหมอดูครั้งหนึ่งการไปหาหมอดูครั้งหนึ่งก็มีบินโตไปเถาหนึ่ง ก็มีข้าวไปหม้อย่อมย่อมเพาะหนึ่งหมอ้อเอาแกงกับเพื่อขนมใส่เป็นโตแล้วก็มีหม้อเขียวใส่ข้าวไปไปถวายพระเวลาเพลพระทันชันหลายองค์เวลานั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นสังฆทา,านแต่จริงๆแล้วเวลาตายได้านิสงส์เขาบอกว่านี่เป็นอานสงสังฆทา,าน ก็ถามเธอว่าอาน,นิสงส์ใหญ่จริงๆที่เธอได้คืออน,นิสงส์ทางกาทานอย่างเดียวหรือเห็นว่าภาพภาพที่เป็นนางฟ้าเธอบองใส่มากเทกก็บอกว่าไม่ใช่มีภาพกรรมฐานด้วยคือทำสมาธินึกถึงพระก็เลยถามว่าเธอปฏิบัติตามคณาจารย์ไหนเธอก็บอกว่าไม่มีคณาจารย์เป็นที่วิเวียงว่ามีพระองค์หนึ่งท่านดูมั่นมาก ท่านดูทางไหนขาว่าดูทางในใช่สมาธิดูเวลาถามท่านในกระหลับตานิดหนึ่งแนละ้วท่านก็ตอบท่านตอบมาทีไรถูกทุกทีต่อมาท่านก็สั่งว่าโยมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสะดวกโยมมหาตมาทุกอาทิตย์แล้วก็ขอมาถวายพระตัวอาทิตย์อาตมาก็ขอโมทนา้ว้ดีมาก <c oughs> แต่ว่า ถ้ามีอะไรขัดข้องเอางี้ก็แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยเหลือได้ง่ายอตมาใช้วิธีดูทางใจโยมก็รับทางใจต่อน,นี้ไปถ้าเวลาโยมโบูชาพระให้นึกถึงภาพอตมาสักคราวละสองนาทีก็พอแทบเพียงเท่านี้การดูการพยากรกับการช่วยเหลือจะเป็นได้ดูง่ายเพราะใจตรงกัน เธอก็หวังได้การแค่ให้รัพยากรให้แม่นนึกถึงพระองค์นั้นเป็นปกติท่านสั่งว่าหลังจากบูชาพระแล้วนึกถึงท่านสองนาทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันนึกทั้งวันทั้งว่างอยู่ก็นึกถึงหน้าพระองค์นี้และขนาดพระองค์นี้แต่ว่าไม่เห็นนึกในด้านกามารมณึกในยมในความแม่นในการดูของท่านและใจก็ดีโเราต่อเกิกเสมอใบก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เธอบอกว่าอาศัยกําลังใจที่นึกถึงพระนึกถึงแบบเบาๆไม่ได้นั่งขัดสมาธิเขากับเขาแต่มันนึกถึงได้ทั้งวันทุกวันก็มีเรื่องอะไรปั๊บก็บันทึกเราจะไปถามพระอย่างนี้จีตก็นึกถึงพระเราอมีเรื่องอะไรขึ้นมานึกก็เราจะไปถามพระท่านเป็นที่ฝึกฝึกษาได้ดีเรื่องการค้าการขายการติดต่อการงานติดต่อกับคน ท่านบอกได้ถูกต้องหมดตอนนี้จิตเป็นสมาธิในสังขารน้อิตกรรมฐานแบบไม่รู้ตัวแต่ก็บอกว่าจะถือว่าเป็นชาญหนักก็ไม่ได้กำลังใจเพียงแค่อุปจารสมาธิตายจากความเป็นคนก็เป็นนางฟ้าในบนสวรรค์ชั้นเดียวกังสถิวโลกมมีวิมานแก้วสามรายการเป็นที่อาศัย เป็นนางฟ้ามีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวารวิมานสวยมากสว่างมากก็ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานของเธอดูได้ไหมเธอก็ตอบว็ได้เธอก็ให้ให้วิมานลอยเข้ามาใกล้ๆพอวิมานลอยเข้ามาลอยเข้ามาใกล้ๆก็เห็นว่าไอห,หม้อเขียวที่ใส่ข้าวเป็นโตของเธอมันแขวนรอบวิมานหมด แ่หม้อเขียวไม่ใช่เขียวเป็นหม้อทองคําประดับเพชรแพรว์เป็นยับปิ่นโตก็เป็นโตปิ่นโตทองคําประดับเพชรเพาราะถวายสังฆทานอาทิตย์หน่ครั้งนั้นไม่เจ่อเหลืองเล็กก็ถามเธอว่าเธอถวายสังฆทานกี่ครั้งทำไมมากขนาดนี้เธอตอบว่าปริมาณของของที่แขวนนี่มากกว่าเวลาถวายสังฆทาน จึงที่ถามเธอว่าในเมื่อเธอ,เธอถาวายไม่มากเท่านี้ทำไมของแขวนมากอย่างนี้ก็เป็นการหลอกลวงนะืสิเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ให้ดูเรื่องราขงราชาเทวธิดาราชาเทวธิดานั้นเธอถาวายข้าวข้าว,าวพระพระหาักระสบเพียงขันเดียวและครั้งเดียวเขาตอบ แล้วก็ตายทันทีจายตายจากความเป็นคนประิดบนสวรรค์ช่้นดาดึงสถิติโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารและรอบรอบ,รอบวิมานของเธอมีขันทองคําเต็มไปด้วยเขาตอทองคํารอบวิมานก็นั้นรัชชาเทวด,ดาเธอถวายครั้งเดียวในชีวิตก็ฉันตอนแก่อายุประมาณห้าสิบปี อย่างนี้ทำสังฆทานทุกอาทิตย์เดือนหนึ่งก็สี่อาทิตย์บ้างห้าอาทิตย์บ้างกระรงความว่าถ้าอย่างน้อยฉันก็ถาวายสังฆทานเดือนละสี่ครั้งแต่ความจริงไม่รู้เรื่องเลยว่าสังฆทานคิดแต่เพียงว่าพระท่านเป็นหมอดูเราไปให้ท่านดูค่าจ้างก็ไม่มีท่านก็ไม่เรียกไม่ร้องอะไรทั้งหมดแม้แต่กาแฟหนึ่งถ้วยถึงก็ไม่เรียก พระองค์น,นี้ไม่เคยรบกวนเลยเห็นหน้าไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคิดว่าท่านดีก็เลยตั้งใจถวายทาหารกับท่านแล้วท่านก็ม่ได้ฉันองค์เดียวท่านฉันรวมกันห้าองค์บ้างเจ็ดองค์บ้างบางทีก็ถึงสิบองค์พระที่มาให้ดูการถวายอย่างนี้เป็นสังฆทานไปในตัวจึงที่ามิิองส์อย่างนี้อรบันดาญาโจมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาที่ตั้งไว้ไม่ถึงนาทีนะักก็ขอลาก่เพราะความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะโมคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาธรรมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่าน